Apple เปิดตัว iPhone 16 และวางจำหน่ายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา iFixit ชำแหละ iPhone 16 Pro เรียบร้อยแล้ว พบแบตใหญ่ขึ้น ซ่อมแซมง่ายกว่ารุ่นก่อน โทรได้เร็วขึ้นด้วยฟีเจอร์ใหม่ใน iOS แปด นี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple เปิดตัว iPhone 16 และวางจำหน่ายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา Apple เริ่มวางจำหน่าย iPhone 16 Series ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ครอบคลุมกว่า ห้าสิบเอ็ด ประเทศและภูมิภาค เช่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา จีน ฝรั่งเศส เยอรมัน อินเดีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย เม็กซิโก สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และล่าสุดได้ขยายออกไปอีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา Apple ได้ขยายการวางจำหน่าย iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max เพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศและภูมิภาค ทั้งบราซิล จอร์เจีย มาเก๊า และเวียดนาม สำหรับประเทศไทย Apple ได้ให้ความสำคัญโดยการจัดให้อยู่ในกลุ่มแรกของการทำตลาด จึงสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน และเริ่มวางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา iPhone 16 และ iPhone 16 Plus มาในสีน้ำเงินอัลตรามารีน สีเขียวอมฟ้า ชมพู ขาว และดำ พร้อมด้วยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ iPhone 16 ราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 16 Plus ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max มาในแบบไทเทเนียมดำ ไทเทเนียมธรรมชาติ ไทเทเนียมขาว และไทเทเนียมทะเลทราย พร้อมด้วยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ iPhone 16 Pro ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 16 Pro Max ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Max iFixit ชำแหละ iPhone 16 Pro เรียบร้อยแล้ว พบแบตใหญ่ขึ้น ซ่อมแซมง่ายกว่ารุ่นก่อน หลังจากชำแหละ iPhone 16 ให้ได้ชมไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด iFixit ก็ผ่าตัด iPhone 16 Pro เรียบร้อยแล้ว เผยให้เห็นการออกแบบแบตเตอรี่ใหม่ และการแก้ปัญหาของสัญญาณไร้สาย หลังจากเพิ่มปุ่ม Camera Control จากการชำแหละ iPhone 16 Pro โดย iFixit พบว่าแบตเตอรี่ของ iPhone 16 Pro ยังเป็นรูปตัว L เหมือนเดิม แต่มีขนาดใหญ่ขึ้น และถูกหุ้มด้วยเคสอลูมิเนียมอย่างมิดชิด คล้ายกับแบตเตอรี่ของ Apple Watch iFixit เผยว่าการหุ้มแบตเตอรี่ด้วยโลหะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อย่างมาก เพราะทีมงานของพวกเขาสามารถจิ้มแบตเตอรี่ได้ตามใจชอบ โดยไม่เสี่ยงต่อการลุกไหม้ และยังช่วยให้การเปลี่ยนแบตเตอรี่ทำได้ง่ายกว่าเดิม ถึงแม้แบตเตอรี่ iPhone 16 Pro จะเปลี่ยนได้ง่ายกว่าเดิม แต่ยังใช้แถบกาวในการยึดแบตเตอรี่เหมือนเดิม แตกต่างจากแบตเตอรี่ของ iPhone 16 ที่สามารถถอดออกได้ง่ายกว่า ด้วยการใช้กระแสไฟฟ้าแรงดันต่ำจิ้มไปที่แหล่งจ่ายไฟ iFixit ยังพบว่าแบตเตอรี่ของ iPhone 16 Pro มีความจุมากขึ้นเป็น สิบสามจุดเก้าสี่ ดับเบิลยู เอช iPhone 15 Pro มีขนาด สิบสองจุดเจ็ด ดับเบิลยู เอช และสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ของ iPhone 16 Pro มีขนาดใหญ่จนเต็มพื้นที่ภายใน แตกต่างจากแบตเตอรี่ของ iPhone 15 Pro ที่ต้องเว้นพื้นที่ภายในไว้เพื่อป้องกันแบตเตอรี่บวม iPhone 16 Pro มาพร้อมกับปุ่มใหม่ที่เรียกว่า Camera Control เช่นเดียวกับ iPhone 16 รุ่นอื่นๆ โดยวางไว้ที่ขอบด้านข้างในตำแหน่งที่เคยเป็นเสาอากาศ ห้าจี ดังนั้น Apple ต้องย้ายเสาอากาศขึ้นไป โดยอยู่ใกล้ขอบด้านนอก โดยเฉพาะส่วนที่เป็นโพรงใกล้ด้านบนของโทรศัพท์ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการรับสัญญาณ iFixit คาดว่าการย้ายตำแหน่งเสาอากาศใหม่อาจทำให้ความแรงของ ห้าจี ลดลงเล็กน้อย โดยส่งผลกระทบกับ iPhone 16 Pro มากกว่า เพราะใช้กรอบไทเทเนียม ขณะที่ iPhone 16 ได้รับผลกระทบน้อยกว่า เพราะใช้กรอบอลูมิเนียม นอกจากนี้ iFixit ยังกล่าวว่า iPhone 16 Pro สามารถซ่อมแซมได้ง่ายขึ้น เนื่องจากสามารถเข้าถึงส่วนประกอบทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังได้ โดยไม่จำเป็นต้องถอดหน้าจอออก ที่มา iFixit และมีอีกหนึ่งรายงาน โทรได้เร็วขึ้นด้วยฟีเจอร์ใหม่ใน iOS แปด นี้ ในที่สุด Apple ก็เพิ่มการรองรับการโทรออกด้วย ที เก้า ให้ iPhone ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS แปด ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มีมาอย่างยาวนานบนอุปกรณ์ Android การเพิ่มฟีเจอร์นี้ในแอป Phone ช่วยให้ผู้ใช้ค้นหาและโทรหาผู้ติดต่อได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้แป้นพิมพ์ตัวเลข ซึ่งจะช่วยให้กระบวนการโทรออกมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณเคยใช้ฟีเจอร์นี้มาก่อน การพิมพ์ข้อความแบบ ที เก้า หรือ Text on nine Key เป็นเทคโนโลยีการคาดเดาข้อความที่เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพื่อทำให้การพิมพ์ข้อความบนอุปกรณ์ที่มีตัวเลือกการป้อนข้อมูลจำกัดง่ายขึ้น เช่น โทรศัพท์มือถือแบบเดิมที่มีแป้นพิมพ์ตัวเลข โดยแป้นพิมพ์ตัวเลขแต่ละแป้น สองถึงเก้า บนแป้นตัวเลข ที เก้า จะจับคู่กับชุดตัวอักษร ตัวอย่างเช่น แป้น สอง จะสอดคล้องกับ A B C แป้น สาม จะสอดคล้องกับ D E F เป็นต้น การจับคู่ที่ดีที่สุดจะปรากฏขึ้นเหนือแป้นพิมพ์ก่อน จากนั้นการแตะชื่อบุคคลนั้นจะเป็นการโทรหาบุคคลนั้น หากรายชื่อติดต่อของคุณมีการจับคู่เป็นไปได้หลายรายการ คุณสามารถเปิดเผยรายชื่อดังกล่าวเป็นรายการได้โดยแตะ X เพิ่มเติมด้านล่างของการจับคู่แรก เมื่อนำมารวมกันแล้ว ตัวเลือกใหม่ควรช่วยให้โทรออกได้เร็วขึ้น วิธีใช้การโทรแบบ ที เก้า ใน iOS แปด มีดังนี้ หนึ่ง เปิดแอปโทรศัพท์และแตะแท็บแป้นพิมพ์ สอง พิมพ์ชื่อผู้ติดต่อโดยใช้ปุ่มตัวเลข เช่น พ่อ ให้กด สาม สอง สาม สาม เหนือแป้นพิมพ์ให้แตะรายชื่อผู้ติดต่อที่ตรงกันเพื่อโทรออก หรือ X เพิ่มเติมเพื่อดูรายชื่อที่ตรงกันเพิ่ม ฟีเจอร์นี้ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วให้กระบวนการโทร โดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบใช้แป้นตัวเลข หรือมีปัญหาในการนำทางไปยังรายชื่อติดต่อ โดยฟีเจอร์นี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการใช้งานด้วยมือเดียว หรือเมื่อจำเป็นต้องโทรอย่างรวดเร็ว เพิ่มรายชื่อติดต่อจากแป้นพิมพ์ iOS แปด ยังแนะนำตัวเลือกใหม่สำหรับการเพิ่มหมายเลขลงในรายชื่อติดต่อโดยตรงจากแป้นตัวเลขเมื่อป้อนหมายเลขใหม่ หนึ่ง หลังป้อนหมายเลขใหม่แล้ว ให้แตะปุ่มใหม่ที่มุมซ้ายของหน้าจอแป้นพิมพ์ สอง เลือกสร้างผู้ติดต่อใหม่ หรือเพิ่มในรายชื่อผู้ติดต่อที่มีอยู่ตามความต้องการ แค่นั้นเอง นอกจากคุณสมบัติใหม่ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว Apple ยังเพิ่มความสามารถในการค้นหาการโทรล่าสุดอีกด้วย เพียงค้นหาช่องค้นหาที่ด้านบนของรายการโทรล่าสุดของคุณ แล้วพิมพ์ลงไปเพื่อค้นหาผู้ติดต่อหรือหมายเลขที่คุณกำลังมองหา ที่มา MacRumors Apple Vision Pro สอง จะมาพร้อมชิป เอ็ม ห้า รองรับ Apple Intelligence Apple Vision Pro เริ่มวางจำหน่ายเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยสร้างกระแสทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว นักวิเคราะห์หมิงชือกัวประเมินว่า Apple Vision Pro สอง อาจขายได้ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น เครื่อง เฉพาะช่วงเปิดรับจองในสหรัฐอเมริกา และคาดว่า Apple Vision Pro จะมียอดจัดส่ง ห้าแสน เครื่องภายในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจาก Apple Vision Pro วางจำหน่ายได้ไม่นาน ก็ดูเหมือนความนิยมจะร้อนแรงอย่างมาก แต่ Apple ก็แก้เกมด้วยการขยายตลาดเพิ่มเติม ด้วยการวางจำหน่าย Apple Vision Pro เพิ่มอีก แปด ประเทศ เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่กลายเป็นว่าปัจจุบันดูเหมือนจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกลืมไปแล้ว ล่าสุด Apple ถูกอ้างว่ากำลังวางแผนเปิดตัว Apple Vision Pro รุ่นที่ สอง ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า โดยมาพร้อมชิป เอ็ม ห้า เพื่อรองรับการใช้งาน Apple Intelligence โดยเฉพาะ ซึ่งแหล่งข่าวคาดว่า Vision โอ เอส สาม จะมาพร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ของ Apple เพื่อรักษาความตื่นเต้นให้กับแพลตฟอร์มนี้ ถึงแม้ Apple Vision Pro สอง จะได้รับการปรับปรุงขึ้นอย่างมาก แต่ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ Apple Vision Pro ขยายไปในวงกว้าง จึงมีโอกาสที่ Apple จะผลิตอุปกรณ์ในกลุ่ม Vision Pro ที่มีราคาถูกลง ทั้งนี้ Apple Vision Pro รองรับการใช้งานใน Mac ที่ใช้ชิป M Series ซึ่ง Apple Vision Pro รุ่นแรกมาพร้อมชิป เอ็ม สอง และดูเหมือนว่าความต้องการของ Apple Intelligence ยังจำเป็นต้องใช้แรมขั้นต่ำ แปด กิกะไบต์ รวมถึงมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวสำหรับติดตั้ง Apple Intelligence และข้อกำหนดเหล่านี้อาจเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เนื่องจาก Apple Intelligence มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ